I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเที่ยวก็เที่ยวเลย วันนี้ออยกับไอหัวฟูจะพาทุกคนไปกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคน เมื่อวานนี้เราเดินทางจากกรุงเทพมาจนถึงเพชรบูรณ์ แล้วก็จุดแรกเราไปเที่ยวกันที่ภูทับเบิก ใครที่ยังไม่ดูคลิปก็กลับไปดูได้นะคะ แล้วก็เมื่อเช้านี้นะเราก็ไปทุ่งกังหันลมมา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ นั่นก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเอง
ส่วนการขึ้นไปเที่ยวพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้คือขึ้นง่ายอยู่นะครับทุกคน แล้วก็จะมีช่างภาพอีกสองเจ้านะครับที่ผมเจอนะครับ ผมก็ไปอุดหนุนมาเหมือนกันนะครับ ผมกับแฟนก็กะไว้ว่าต้องมาที่นี่ให้ได้สักครั้งในชีวิตนะครับ
สภาพอากาศตอนนี้คือมืดมาแล้วนะคะทุกคน เมื่อเช้าที่เราไปเที่ยวทุ่งกังหันลมคือแบบแดดเปรี้ยงๆเลย แล้วก็ฟ้าแจ่มใสมาก แต่ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ หวังว่าคงจะฝนไม่ตกก่อนที่เราจะลงเขานะ
ถ้าฝนตกมานี่เราคงจะรีบกลับเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าฝนตกหนักหรือตกไม่หยุดนี่เราจะลงเขาไม่ได้ เราต้องรีบๆถ่ายรูปแล้วก็ต้องรีบลงมาด้วยนะครับ มาก็มีคาเฟ่ให้แวะถ่ายรูปด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีวิวอย่างสวยให้ถ่ายรูปพร้อมกับกาแฟด้วยนะครับ
ตอนนี้เวลาก็เกือบๆจะเที่ยงแล้วนะคะทุกคน ออยแพลนไว้ว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันนิดหน่อยแล้วก็หาอะไรกิน จากนั้นก็จะลงเขาเลย กลัวว่าฝนจะตก ระยะทางที่เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพนี้ยังอีกประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลนะคะ ต้องแบบใช้ระยะเวลายาวเลย กลัวว่ากลับไปถึงบ้านแล้วแบบจะดึกมากเกินไป
นะครับ ตอนนี้เราถึง อ่า นี่แล้วนะครับผมนะ ถึงยังวะ อ่า พระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะ ดู
เนี่ย
ดูเขามีที่รับฝากสติกเกอร์ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีที่ติดก็ลองมาติดที่นี่ได้นะฮะ แต่ว่าเรามีไหม
ไม่มี
เราไม่มี <laughs> อ่า
ไป
นะฮะ
เดิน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 
เดินเดินเดิน มีอาหารด้วยนะตรงนี้นะฮะ ร้านอาหาร อู้ออย
เฮ้ยเรามากิน
ดูดิ นี่นะฮะ
กันไหม
มีแบบห้อยขานะฮะ
เรามากินกันไหมบรรยากาศดีด้วย
มีห้อยขา ถ้าเราไม่ห้อยเรา
แล้วก็ตัดขาลงไปเลย
<laughs> ไม่มีห้อย นี่นะฮะ
แล้วเรามากินก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วเราเดินไปถ่ายรูปกันกับปาก
เอาเอาเดี๋ยวบอกบอก
นี่แถวนี้ก็จะมีร้านขายของฝาก
อ่าร้าน
เยอะแยะเลย
ร้านขายของนะฮะ มีผลไม้
นี่ขายของฝากเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้
มีเสื้อ มีเสื้อเขาด้วยนะฮะ
ถ้าแบงถือค่ะ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวเอาผ้ายางแบงไปถ่ายเอา
นี่นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราสไตล์ vlogger นะฮะ
วันนี้เราก็จะชิวๆนะคะ
เราชิลมาหลายวันแล้วนะเนี่ย
เราชิวตลอดทั้งวัน
ทั้งวันนะในวันนี้
เราชิวทุกวันนะ
อ๋อ นี่ ดูดูตรงนี้หน่อย ไป นี่ ถึงแล้ว มาแล้วครับตอนแรกว่าจะว่าจะเดินทางกลับฝนตกมาทุกคนนะยังไม่หยุดเลยก็เลยสั่ง
ตอนนี้ <laughs> กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน
เออเราก็เลยสั่งโกโก้กับเอสเปรสโซ่
ระหว่างรอฝนหยุดเราก็กินอะไรเย็นๆไปก่อนละกัน
อ่า นะครับ
วิวบรรยากาศคือได้มาก
อ่าได้มากแนะนำเลยนะทุกคนนะครับมาอ่ะจบจบจริงๆอ่ะเดี๋ยว
จบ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 
อี พี ต่อไปจะเป็น อี พี เดินทางกลับนะครับถ้าใครอยากดูเรากลับจากเขาค้อไปกรุงเทพนะฮะเรื่อยๆนะฮะ
ใช่แล้ว จะไปถึงกี่โมงก็ยังไม่รู้
จะถึง <laughs> กี่โมงก็ไม่รู้นะฮะฝากกดติดตามนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับพวกเราจะไปที่ไหนนะครับ
เชี่ยเชี่ย
นะครับอ่านะครับโอเคครับบ๊ายบาย
อี พี ถัดไปจะเป็น อี พี ที่เราเดินทางจากเขาค้อไปกรุงเทพนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย ไม่รู้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรรออยู่ข้างหน้า รอติดตามชมได้เลย มีอะไรจะสารภาพ
The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are.